พระโอวาทพระพุทธจี้กง บทพินิจจิตญาณร้อยแปดข้อที่สิบ เจ้าคิดว่าตนบำเพ็ญมาเป็นเวลานาน แต่กลับไม่ละทิ้งความยึดมั่นในตัวตนชอบเปรียบเทียบ นี่คือภาพสะท้อนถึงการบำเพ็ญที่ยังมีความต้องการเอาชนะและการแข่งขันกับผู้อื่น จงตระหนักว่าการบำเพ็ญธรรมที่แท้จริงนั้นไม่ได้วัดกันที่ระยะเวลา แต่วัดที่การเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจ การที่เจ้ายังคงแข่งแย่งชิงดีกับผู้อื่นนั้น แสดงให้เห็นว่าเจ้ายังไม่สามารถละทิ้งความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน และความต้องการเอาชนะ อย่าหลงคิดว่าระยะเวลาในการปฏิบัติคือความสำเร็จในการบำเพ็ญ แท้จริงแล้วการละทิ้งความยึดมั่นในตัวตน และการมีจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตาต่างหาก ที่เป็นเครื่องวัดความก้าวหน้าในการปฏิบัติ จงฝึกมองตนเองและผู้อื่นด้วยความเมตตาและเข้าใจ เสมือนแม่น้ำสายเดียวกันที่ไหลลงสู่มหาสมุทร ไม่มีการแบ่งแยกว่าใครเหนือกว่าใคร เจ้าจะพบว่าเมื่อเราไม่ยึดติดกับการเปรียบเทียบ จิตใจจะเป็นอิสระและมีความสุขมากขึ้น ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้น ย่อมสามารถปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนและการเปรียบเทียบ มองเห็นความเป็นหนึ่งเดียวกันของสรรพสิ่ง และเข้าใจว่าการเปรียบเทียบเป็นเพียงภาพลวงของจิตที่ยังไม่หลุดพ้น สามารถดำเนินชีวิตและปฏิบัติธรรมโดยไม่ต้องเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ผู้ที่บำเพ็ญอย่างแท้จริงนั้น ย่อมสามารถปล่อยวางความยึดมั่นในตัวตนและการเปรียบเทียบ มองเห็นความเป็นหนึ่งเดียวกันของสรรพสิ่ง และเข้าใจว่าการเปรียบเทียบเป็นเพียงภาพลวงของจิตที่ยังไม่หลุดพ้น สามารถดำเนินชีวิตและปฏิบัติธรรมโดยไม่ต้องเปรียบเทียบตนเองกับผู้อื่น ดังมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาล ยิ่งลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งนิ่งสงบเท่านั้นฉันใด ผู้ที่บำเพ็ญธรรมมายาวนานอย่างแท้จริง ย่อมมีจิตใจที่สงบนิ่งและลึกซึ้ง ไม่หวั่นไหวต่อคลื่นลมแห่งการแข่งแย่งชิงดีฉันนั้น เวลาแห่งการบำเพ็ญไม่ได้วัดกันด้วยเดือนปี แต่วัดด้วยความลึกของจิตใจที่เปี่ยมด้วยเมตตา ดังมหาสมุทรที่โอบอุ้มสรรพชีวิตโดยไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ผู้บำเพ็ญที่แท้จริงย่อมโอบอุ้มผู้อื่นด้วยความรักความเมตตา โดยไม่มีความคิดที่จะแข่งแย่งหรือเอาชนะ เพราะในความเป็นหนึ่งเดียวนั้น ไม่มีที่ว่างสำหรับการแข่งขัน มีแต่การเกื้อกูลและเติบโตไปด้วยกัน ความสงบที่แท้จริงไม่ใช่การปลีกตัวจากโลก แต่เป็นการอยู่กับโลกด้วยจิตที่เป็นอิสระ เห็นความทุกข์ของผู้อื่นเป็นดั่งความทุกข์ของตน และพร้อมที่จะช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน ยิ่งจิตใจลึกซึ้งเท่าใด ยิ่งเห็นความเชื่อมโยงของสรรพสิ่งชัดเจนขึ้นเท่านั้น จนในที่สุด ความแตกต่างระหว่างตนเองและผู้อื่นจะเลือนหายไป เหลือเพียงความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและจักรวาล ติดตามพระโอวาทตอนต่อไปด้วยนะคะ